สวัสดีครับ ผมทีมงานตั้มไฮโลนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมารวมอุปกรณ์เกี่ยวกับการเล่นไพ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าฟันไพ่เสื้อฟันไพ่นะครับ กระเป๋าสะพายฟันไพ่สำหรับผู้ชายผู้หญิงเรามีหมดเลยนะครับอ่าแล้วในคลิปนี้นะครับเราจะมาทดลองจากกระเป๋าสตางค์ฟันไพ่นะครับ รูปแบบกระเป๋าก็จะนี่ครับ สวยงามครับ เนียน ไร้ที่ติครับรอยเย็บโอเคเลยครับอ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองจากกระเป๋านะครับ แล้วก็จะมีเสื้อนะครับ กระเป๋าสะพายผู้ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนะครับอ่านี่นะครับ ทดสอบนะครับ สมมุติว่าเรามีสองแต้มใช่ไหมครับ แต่ว่าผมใส่เก้าไปแล้วในนี้อ่าเราจะฟันเอาเก้าออกมาเอาสองเข้าไปนะครับปึ๊บเรียบร้อยครับ นี่ฮะเป็นป๊อกเก้าแล้ว เล่นง่ายครับตัวนี้ ก็เป็นระบบชาร์จไฟนะครับ เล่นง่ายนี่คืนตั๋ว ออกมาเท่านั้นเองครับอ่าแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นเสื้อฟันไพ่ด้วยนะครับอ่าดูเป็นเสื้อยืดนะครับ ครับสำหรับงานเสื้อยืดฟันไพ่นะครับ เรามีหลายลวดลายแล้วก็หลายไซส์มากนะครับ ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะทดสอบกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเก็บเก้าไว้ในเสื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ในมือเรามีแค่สามแต้ม เราจะเอาเก้าออกมาเพื่อให้เป็นป๊อกเก้าสองเด้งนะครับอ่าทดสอบกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับไวไหมฮะนี่ฮะป๊อกเก้าสองเด้งเครื่องของเรานะครับทำงานไวนะครับ แล้วก็เป็นระบบเปลี่ยนถ่านนะครับ เล่นได้นานเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะคืนตั๋วให้ดูนะครับอ่าคืนตั๋วเอาสามออกมาครับ เรียบร้อยครับสามออกมาเป็นที่เรียบร้อยอ่านี่ฮะเล่นง่าย ๆครับอ่าสุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจะจบคลิปกันไปนะครับ สินค้าของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับ เป็นกระเป๋าสะพายแบบเล็ก กระเป๋าสะพายแบบใหญ่ กระเป๋าสะพายแบบผู้ชายนะครับ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ อันนี้เรามีหมดนะครับ นอกเหนือจากที่เรามีแล้วลูกค้าสามารถนำกระเป๋าของลูกค้ามาให้เราทำได้นะครับอ่า ก็คืออยากได้แบบไหนส่งรูปเข้ามาได้เลยครับ เราสามารถทำให้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ ผมทีมงานตั้มไฮโลขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ